สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องไมค์อีกแล้วนะคะ ที่จิ๊บออโต้คาร์ที่เก่าที่เดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องไมค์ก็มีรถเก๋งซีดานนะคะ มาแนะนำให้พี่ๆด้วยค่ะ คันนี้เลยค่ะ เป็น Honda Accord 2.4 EL Navigator นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นรถปี 2014 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ มันพิเศษยังไงนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime นะคะ ไฟส่องแสงสว่างเวลากลางวันด้วยค่ะ ส่วนกระจังหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ และคันนี้นะคะพิเศษตรงที่ได้ล้อแม็กไปด้วยนะคะ จะบอกว่ามันเท่แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนเองเลยจ้า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเขาก็จะเป็นโฉม minor change แล้วนะคะ ด้านหลังเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยมากเลย และคันนี้นะคะก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าใครได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ทั้งรถสวยนะคะ ราคาถูกนะคะ และคันนี้เนี่ยได้ล้อแม็กอีกด้วยนะคะ และคันนี้นะคะเราขายไม่แพงเลยค่ะ เพียงแค่ 579,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนประมาณเดือนละ 1,613 บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะจิ๊บออโต้คาร์ของเราก็มีโปรออกรถที่ 0 บาทนั่นเองค่ะ หากคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เพจจิ๊บออโต้คาร์ของเรา หรือว่าโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-400-0222 นะคะ ร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองบายพาสขาเข้าบางแสนนะคะ หรือว่าติดกับศูนย์รถยนต์ MG อยู่เยื้องๆกับโกลบอลเฮาส์นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องไมค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ